รัฐมนตรีปวีณาลงพื้นที่พังงาหาแนวทางแก้ปัญหาชาวโรฮิงญา เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพังงา นางปวีณาหงสกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดพังงาเพื่อเยี่ยมเยียน และรับฟังปัญหาและแนวทางในการช่วยเหลือผู้หลบหนีเข้าเมืองชาวโรฮิงญา โดยมีนายชัยวัฒน์สิรินุพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา พลตำรวจตรีชลิตแก้วยรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา นายชูรินทร์ขวัญทอง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงา พันตำรวจเอกประยุทธ์ชมมาลี รองผู้บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ หก พลตำรวจโทเนติขันบุญ สารวัตรด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพังงา ให้การต้อนรับและบรรยายสรุปถึงเส้นทางการเดินทาง จุดหมายปลายทางที่ต้องการไป สภาพความเป็นอยู่ของชาวโรฮิงญา ในห้องควบคุมตัวของด่านตรวจคนเข้าเมืองพังงา และบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพังงา พันตำรวจโทเนติขันบุญกล่าวว่าตั้งแต่ สิบสี่ มกราคมถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีชาวโรฮิงญาที่หลบหนีเข้าเมืองในพื้นที่จังหวัดพังงา และถูกควบคุมตัวได้รวม เก้าร้อยห้าสิบสาม คน ได้มีการกระจายไปฝากควบคุมตัวตามที่ต่างๆ จนปัจจุบันมีชาวโรฮิงญาอยู่ในความดูแลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพังงาจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด คน อยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจำนวน สี่สิบสาม คน สภาพความเป็นอยู่ค่อนข้างแออัด และล่าสุดได้สร้างปัญหาด้วยการหลบหนีจากที่ควบคุมตัว โดยมีขบวนการต่างๆแฝงตัวเข้ามาชักชวน และบางครั้งก็มีการประท้วงด้วยการอดอาหาร เพื่อเรียกร้องให้นำเนื้อแพะและเนื้อวัวมาประกอบเป็นอาหารให้กิน และล่าสุดทราบว่าจะมีการก่อสร้างสถานที่ควบคุมขนาดใหญ่ในจังหวัดสงขลา เพื่อจะได้ควบคุมตัวไว้ในจุดเดียวกันด้านนางปวีณาหงสกุลเปิดเผยว่าวันนี้ได้ลงพื้นที่มารับรู้ปัญหาต่างๆแล้ว สิ่งที่สำคัญนอกจากจะดูแลตามหลักมนุษยธรรมแล้ว ยังต้องคำนึงถึงความมั่นคงของชาติเป็นสำคัญอีกด้วย นอกจากนี้จะนำปัญหาต่างๆไปนำเสนอต่อรัฐบาล เพื่อจะได้ให้ทุกๆฝ่ายมาร่วมกันแก้ปัญหาโดยเร็ว เพราะมีการคาดกันว่าหลังจากหมดช่วงหน้ามรสุมแล้ว จะมีผู้อพยพชาวโรฮิงญาเดินทางมาทางเรือ และขึ้นฝั่งในประเทศไทยอีกอย่างแน่นอน
จริงแล้วตอนนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนแล้วนะคะ เพราะว่าเขามาถึงประเทศไทยเราเนี่ยเขาก็เป็นมนุษย์นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องดูแลเขาเอ่อให้เอ่อเขาเนี่ยสามารถมีความเป็นอยู่ที่ที่ที่ใช้ได้อะนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันความมั่นคงของชาติก็เป็นเรื่องที่สำคัญแต่